สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแอนนะคะ วันหยุดอีกแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วง work from home เนาะเออใดๆก็ตามนะคะ หากใครยังคิดไม่ออกนะว่าการ work from home เนี่ย เราจะกินอะไรดีนะ ทุกคนมันเป็นปัญหาโลกแตกนะบางทีว่าไหมเออกินอะไรดีนะ กินอะไรดี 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 question mark เต็มหัวเลยทุกคนวันนี้แอนจะมาทำไข่ตุ๋นนะ แล้วก็กระเพราเครื่องในนะคะ ทุกคนจะเป็นอย่างไรนั้น ต้องตามไปดูในคลิปนะจ๊ะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวแอนจะทำไข่ตุ๋นก่อนนะคะ และสิ่งที่เราได้เตรียมนะคะ ก็เป็น ไข่สองฟองเนาะทานคนเดียว แล้วก็ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ทุกคนแอนหั่นเป็นแบบอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอนจะปรุงนะคะด้วยน้ำปลานะคะ ตาหอยเป๋าฮื้อนะคะ ทุกคนน้ำปลานี้ไม่เค็มนะ น้ำปลาอะไรก็ไม่รู้หวานหวาน รสชาติดีนะคะ ทุกคนไม่ไม่ได้มีความเค็มแต่อย่างใดเลยนะคะ ทุกคนเออชอบเอามา กินกับพวกข้าวเปล่าหรือไม่ก็ขนมจีนเนี้ยเอออร่อยดี ทางเราก็ได้ทำการ ตีไข่ฮะตีไข่ สีเหมือนจะเข้มๆเหมือนจะเค็มๆน้ำปลานะทุกคนแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่เค็มหรอก แอนเป็นคนไม่กินไม่กินเค็มไม่กินหวานไม่กินรสไม่กินรสจัดอะทุกคนแอนเป็นคนแอนเป็นคนกินจืดนะคะ เหมือนจะเหมือนจะกินง่ายนะแต่ก็ก็กินง่ายแหละ ก็กะเพราเครื่องในนะคะ สิ่งที่แอนจะต้องเตรียมนะทุกคนนี่ก็เป็น เครื่องในนะมีพวกตับมีพวกหัวใจมีกึ๋นนะแล้วก็มีกะเพราแล้วก็มีพริกกระเทียมนะจ๊ะอันนี้ก็เตรียมไว้เรียบร้อยมาทุกคน เรามาทำไข่ตุ๋นกันดีกว่า ทุกคนแล้วเดี๋ยวไข่ตุ๋นของแอนนะแอนจะนึ่งเขาด้วยหม้อข้าวนะคะ ทุกคนงงใช่ไหมงงใช่ไหมไม่มีใครตุ๋นไข่ด้วยหม้อข้าวใช่ไหมทุกคนทุกคนก็ต้องตุ๋นไข่ด้วยหม้อนึ่งนะคะ ทุกคนซึ่งหม้อข้าวอันนี้แอนนะเขาเขามีเมนูหลากหลายนะคะ แล้วก็สามารถที่จะตุ๋นไข่ได้ด้วยนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวพาไป นี่นะคะ ทุกคน มันก็คือของ ยี่ห้อชาร์ปนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือเดี๋ยวแอนจะเอา ไอตัว ฝานึ่งนะคะเขามีฝานึ่งมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่มีเมนูหลากหลายนะคะ ทุกคนเนี่ยฝานึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวแอนจะ เอา ไข่ตุ๋นนะ วางลงไปแบบนี้นะจ๊ะนี่ทุกคน มันทำได้เออเชื่อแอนสิ มันตุ๋นได้นะคะอ่ามาเสียบปลั๊กแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวทางเราก็จะ กดไปที่ปุ่มข้าวสวยนะทุกคนนี่ เห็นไหมมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็รอเลยทุกคนรอหม่ำไข่ตุ๋นได้เลยนะจ๊ะ โอ้ย ท่าทางจะอร่อยนะคะทุกคนนี่ เสร็จแล้วนะคะทุกคน <coughs> กระเพราเครื่องในของเรานะทุกคนหน้าตามันก็ น่าทานอยู่นะนี่ เออไอจามกันแบบสะบั้นหันแหลกเลยนะคะทุกคนก็ ง่ายๆนะคะทุกคนเมนูง่ายๆนะคะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปชิมกันดีกว่าว่ามันจะ ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะทุกคนโอ้ย ทุกคนข้าวสุกแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูไข่กันดีกว่าทุกคนนี่ ปึ้งเห็นไหมถ้า มีความอวดไข่นะคะทุกคนดูมันน่ากินไหมนะคะป้าทุกคนเราว่าเราไปกินข้าวกันดีกว่าป้าเมนูวันนี้นะคะทุกคนกระเพราเครื่องในแล้วก็ไข่ตุ๋นนะจ๊ะ เออหม่ำข้าวกันดีกว่าทุกคน มาค่ะทุกคนเรามากินข้าวกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะชิมกระเพราเครื่องในก่อนนะคะทุกคน อืม ว่าไป อร่อยอยู่เด้อ ทำเองอร่อยเองนะคะทุกคนเนี่ยเราว่าเราใส่พริกไปเยอะนะแต่มันก็ยังเผ็ดอยู่อะ เรามาชิมไข่ตุ๋นกันดีกว่าฮะ ตุ๋นไข่ด้วยหม้อข้าวโอ้ควัน ควันยัง ฟุ้งอยู่เลยทุกคน ยังร้อนอยู่เลยนะคะ เป่าซะหน่อย เดี๋ยวลิ้นพอง อืม ไม่เค็มนะคะทุกคนแล้วก็ มีความหวาน หวานอ่าหอมหัวใหญ่นะคะทุกคน ร้อน ไข่ตุ๋นอร่อยเวอร์อะ เอาจริงป่ะทุกคน อร่อยทั้งสองอย่างเลยนะคะแต่ว่า ด้วยกระเพราเครื่องในของแอนนะแอนเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยทานเผ็ดนะคะทานเผ็ดไม่ค่อยได้แอนก็เลยใส่พริกนิดเดียวนะคะทุกคนด้วยความที่ว่ากลัวกลัวมันเผ็ดนะแต่กลายเป็นว่า มันไม่ได้ให้รสชาติความเผ็ดเลยเว้ย แต่เอาจริงๆนะ รสชาติมันก็โอเคนะกะเพรานั่นแหละแต่ว่า มันแค่ไม่เผ็ด สำหรับคนที่ทานเผ็ดนะ อาจจะแบบสิวๆสำหรับเขามากอะ แต่โดยรวมถือว่า อร่อยนะคะทุกคน มีความไอจามสะบั้นหันแหลกเลยนะคะ สำหรับกระเพราของเรานะคะทุกคนแต่ว่า รสชาติดีนะ ใครนึกเมนูไม่ออกนะทุกคน ลอกแอนได้นะแอนไม่ห่วงนะ <laughs> ส่วนการปรุงรสนะคะทุกคน น้ำซอสที่แอนใส่ลงไปแอนได้มาจากน้านะคะเพราะว่าน้าแอนอ่ะเขาเหมือนกับ ทำสำเร็จไว้เลยอ่ะไม่ต้องมา ใส่พวกน้ำปลาชูรส น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ทีละอย่างนะคะเขาก็ เป็นซอสสำเร็จนะ ให้เราเลยนะคะทุกคนอันนี้มันก็สะดวกสบาย นะคะ แต่จริงๆอ่ะ ก่อนที่แอนจะได้ซอสมาแอนก็ปรุงปกติแหละทุกคนธรรมดา ไม่ใส่น้ำตาลน้ำปลาอย่างเงี้ย อืม ก็ตามที่เราชอบเลยแล้วรสดีอยากใส่ก็ใส่ไปนะคะทุกคนคนเรามันต้องลองผิดลองถูกใช่ปะ จริงๆอ่ะแอนก็เป็นคนทำกับข้าวไม่เป็นนะเว้ยไม่เป็นเลยนะคะทุกคนแต่ครั้งนี้ด้วยความที่ว่า เราอยากทำกินเองบ้างนะคะ กันเหนียวไงกันเหนียว เผื่อแบบ เผื่ออยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออ เผื่ออยู่คนเดียวนะคะทำกับข้าวกินเองประมาณนั้นนะ ถ้าเราไม่ฝึกทำมันก็ทำไม่ได้นะคะทุกคน ก็ทำไม่เป็นสักทีนะ ก็เลยอ่ะ ง่ายๆ ทอดปลาทูแล้วกัน <laughs> ตอนนั้นไม่หามากเลย ทอดปลาทูอ่ะ น้ำมันอ่ะกระเด็นมาโดนแขนแล้วแบบเป็นแผลเป็นอ่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นแอนไม่ทำกับข้าวอีกเลยนะคะทุกคน แล้วก็ มีพักหลังๆอ่ะ มีแบบทำไข่เจียวบ้างอะไรบ้างนะคะทุกคน แล้วก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ติดซีรีส์มากนะคะ แล้วก็ มีความอยากกินซุปเต้าหู้นะคะ ก็เลยลองนะคะทุกคน ครั้งแรกก็คือปังปุริเย่มาก อร่อยนะคะทุกคน อืม จริงๆเราทำขายได้เลยนะคะทุกคน เราว่า เราว่าซุปเราอร่อย อร่อยที่สุดแล้ว ที่เคยกินมาในย่านนี้นะคะทุกคน ใครอยากลองฝีมือแอนนะ ก็ กินกลางได้นะ ติดต่อมาได้นะคะ จริงๆแอนอยากทำขายนะทุกคน เออแอนทำซุปขายได้ไหม เออ อยากให้ลองมาชิมนะคะทุกคนว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า เออ ทางเราก็ได้ทำให้แบบ ทำให้พี่ทาน ทำให้น้องทานอะไรอย่างเงี้ยไปบ้างนะคะ มันก็โอเคนะทุกคน รสชาติโอเคนะ รสชาติใช้ได้ อร่อยเลยแหละทุกคน ไม่เหมือน ไม่เหมือนในย่านที่เราเคยกินมานะคะ แบรนด์ดังๆแอนก็ตีนะคะทุกคน แบรนด์ดังๆก็สามารถตีได้นะคะ อืม จริงๆ อันนี้ไม่หลอก แต่ไข่ตุ๋นอ่ะทุกคนมันหวาน หวานผักนะ บอกแล้วว่าน้ำปลาไม่เค็มหรอกค่ะ จริงๆ การทำไข่ตุ๋นกินนี่เกลียดอย่างเดียวนะ เวลาล้างจาน คือแบบเขาจะมีแบบ เศษไข่ตุ๋นอะติดตรงก้นถ้วยเว้ย ก็ต้องทำการแช่ไว้สักพักอะถึงจะขัดออกนะคะทุกคน แต่เราชอบนะ เราชอบกินเมนูไข่ทุกอย่างนะ ไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ตุ๋น ไข่พะโล้นะคะ นี่ขนาดกะเพราไม่เผ็ดนะ ยัง ขี้หูขี้ตาไหลเลยทุกคน เอ๊ะ หรือว่าลิ้นไม่ได้รส เอ๊ะ หรือยังไง ไม่ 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 ลิ้นยังรับรสอยู่นะทุกคน ข้าวหมดจานแล้วนะคะทุกคนแต่ว่ากลับยังเหลือนะจริงๆเราเก็บไว้กินตอนเย็นได้นะคะทุกคนถ้าไม่รังเกียจ <laughs> จะรังเกียจอะไรล่ะทำเองกินเองนะคะทุกคนอันนี้ก็ประหยัดไปอีกมื้อนะ อืม กะเพราเราหมดไปแล้วครึ่งจานนะคะทุกคนส่วนไข่ตุ๋นก็เหลือนิดหน่อยนะทุกคนไข่ตุ๋นถ้าเรากินแบบกินเล่นๆตอนนี้ก็หมดนะคะทุกคน อืม เหลือนิดเดียวอะไข่ตุ๋นเอาให้ดู เนี่ย เหลือแค่นี้แหละ จะหมดละ จริงๆกินเล่นๆก็ได้นะคะไข่ตุ๋นทุกคนเดี๋ยวแอนจะนั่งกินไข่เล่นๆเนี่ยไว้ให้หมดเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะหากถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางเราด้วยนะคะทุกคนใครอยากให้แอนมาทำเมนูอะไรก็บอกได้นะคะทุกคนช่วง work from home เนี่ย อาจจะมี การเข้าครัวบ่อยหน่อยนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะส่วนคลิปไปข้างนอกหรือว่า คลิปแต่งหน้าเนี่ยก็ ยังยังไม่ค่อยมีอัปเดตเท่าไหร่นะคะทุกคนช่วงนี้ใส่แมสนะเออไม่ค่อยได้ทำคลิปแต่งหน้าเท่าไหร่นะคะทุกคนก็หากใครอยากดูแอนแต่งหน้านะคลิปก่อนหน้านี้คือเยอะบึ้มบ้ามมากนะคะทุกคนส่วน work from home ช่วงนี้ก็จะมาเข้าครัวบ่อยหน่อยนะคะทุกคนสำหรับคลิปที่แบบ รีวิวต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยเขาแบบ เขางดนั่งทานนะคะทุกคนแต่ถ้าอยากจะให้แอนไปไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้อิ่มแล้วนะคะทุกคน จะออกไปหากาแฟกินต่อนะคะก็วันหวยออกเด้อวันนี้ใคร ใครมีตัวเด็ดตัวดังมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะทุกคนเออนั่นแหละเดี๋ยวจะออกไปหากาแฟกินละแต่ว่ายังคิดไม่ออกเลยว่าจะไปไหนนะคะก็มีแต่ร้านที่แบบ เขาไม่ให้นั่งนะคะทุกคนเนี่ยดูดูตาเปือตาเปือ <laughs> หนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะคะทุกคนทำไมเป็นคนแบบนี้นะคะ เอ่ออิ่มปุ๊บจะหลับปั๊บเลยไม่ได้นะคะต้องให้เวลากระเพาะเขาทำงานนิดนึงนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ